ก็สวัสดีครับผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านนะครับ อ่าตอนนี้นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับเราอยู่ที่ วัดบางเตยกลางนะครับอยู่ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับ พาผู้ชมนะครับและสมาชิก อ่าทุกๆท่านนะครับมาร่วมขอโชคขอพรนะครับขอโชคขอลาภก่อนวันหวยออกนะครับจากอ่าตาไข่นะครับ วัดบางเตยกลางนะครับชมเป็นกุมารไข่ เจดีย์นะครับ ตอนนี้ก็ มีผู้คนนะครับร่วมทางเดินทางมาขอโชคขอลาภกัน นะครับ ตอนนี้ทุกคนนะครับก็มา อ่าจุดธูปนะครับเป็นตัวเลขจุดธูปนำโชคนะครับสำหรับงวดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ ก็วันนี้นะครับเป็นแอดขอเป็นตัวแทนนะครับพาผู้ชมและสมาชิกทุกๆท่านนะครับมาร่วมขอโชคขอพรนะครับไปด้วยกันนะครับสำหรับ อ่าไอ้ไข่นะครับ ไอ้ไข่วัดบางเตยกลางนะครับไม่ต้องไปไกลถึงนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นี่วัดบางเตยกลางนะครับตำบลบางเตยอำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ เชิญชวนนะครับสมาชิกท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับก็เดินทางมาร่วมขอโชคขอลาภกันได้นะครับ
ยะ ถา วริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา สัพพีติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ก็สาธุนะครับ มาร่วมขอโชคขอลาภไปด้วยกันนะครับสำหรับ อ่าอยู่ที่ไอ้ไข่นะครับวัดบางเตยกลางนะครับ อันนี้ก็เป็นของ แอดก้อยนะครับแอดก้อย Channel นะครับ สวัสดีทั้ง สี่สิบสี่ คนดูนะครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้สวัสดีคุณสมานมิตร คุณสมานมิตรนะครับ สวัสดีนะครับ ก็นะครับ ขอเป็นตัวแทนนะครับ วันนี้ก็ ก็เป็นแค่ตัวแทนมาถ่ายทำนะครับ มานำมาแบ่งปันนะครับ ตัวเลข อ่า ข้อมูลดีๆนะครับ นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ หก
หกเก้า
หมุนหน่อย
ใช่ไหม
หมุนหน่อย หมุนแบบนี้เออ หกเก้า
หกเก้าหรือหกสี่
ไม่จับเนาะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง หก หก หกสี่
หกสี่หรือหกเก้า
หกสี่หรือหกเก้านี่แหละ
มองไม่ค่อยออก
อาจจะเป็น อาจจะเป็นหกสี่ก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นหกเก้าก็ได้นะ หกเก้ากับหกสี่
หกสี่
นี่หกสี่ คุณเปรมประปิมประพัฒน์นะครับ น่าจะหกสี่นะพี่ เพราะว่าห่างลงมานี่
หกสี่หกเก้าค่ะ
หกสี่กับหกเก้าเนาะ สาธุนะครับ สาธุ สาธุนะครับ
เอาตัวแม่นๆ
เอาตัวแม่นๆ
ตะไคร่ นี่
อืม ก็สำหรับที่วัดบางเตยกลางนะครับ
จุดก่อน
ก็มีอ่า สำหรับเกี่ยวกับตะไคร่นะครับ ก็มีที่ บูชาเนาะ สำหรับบูชานะครับ มีรูปหล่อ อ่า พี่กัญญพัฒน์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดบางเตยกลางครับ ตำบลบางเตย อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ หกสี่นะครับ ผมก็ว่าหกสี่ มีพยัญชนะนะครับ พยัญชนะร้อยห้าสิบ ก็ต่อมานะครับ เรามารับชมตัวเลขนะครับ สำหรับ สิบหก กันยายนนี้นะครับ ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะครับ สวัสดีนะครับ คุณพี่กัญญพักนะครับ คุณทศนะครับ สวัสดีนะครับ คุณพิมประพัฒน์นะครับ สวัสดีนะครับ
พอยัง
เองจุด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 เยอะๆเลยจะได้ไหมเดี๋ยวนี้ ก็วันนี้วันนี้คนก็ มากันเยอะอยู่นะครับ เยอะพอสมควรนะครับ ก็ตัวเองต้องไปนั่งตั้งฝั่งโน้นเลย
แปดแล้ว
ทูปมันล้ม ได้ตัวไหนครับ
มันหนึ่งแปดเลย สี่หนึ่งแปด
เฮ้ยเลขสวยหนึ่งศูนย์
สี่ หรือสี่หนึ่งศูนย์
ที่มาบ่อยไหมครับ มาไม่บ่อย
ไม่มามาบ้านเฉยๆก็เลยแวะมา
อ๋อ ก็เลยแวะมาเนาะ ครับ
ดูแล้วใช่ไหม
อืม ได้สี่หนึ่งแปด
ลง
ไม่รู้สี่หนึ่งแปดทำไมเห็นหลายที่จัง
หลายที่เลย
ครับห้าหนึ่งแปดผมว่า
เห็นน้องคนนั้นจุดเมื่อกี้ไม่สวยมากเลย
เลขสวย
อ๋อห้าเก้าสี่ใช่ไหม
น้องคนนั้นจุดจุดเมื่อกี้
อืม
ดูค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอจัดมุมก่อนนะครับ ผมขอจัดมุมก่อนนะครับ ก็สวัสดีทั้ง เก้าสิบสาม คนดูนะครับ เพลงพูดต่อไหม ต่อไหมเก้าสิบ อืม หกสี่ หกสี่ เก้าสี่ หกสี่ ก็สวยนะเมื่อกี้เนาะ หกสี่
อืมเขย่าเซียมซีเป็นเหมือนหกสี่หรือเก้าสี่มัน
เราได้ อืม
มันดูไม่ออก
อืม อันนี้หกไมล์แล้วนะครับ ตอนนี้หกมา เลขหกไหม ตอบไปแล้ว
สวัสดีทั้งร้อยสิบห้าคนดูนะคะ
เอาไว้นี้เนาะ ไว้นี้ ร้อน อ่ะ โอเค
ก็มารอชมตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ
เอายอดนี้ เอายอดนี้บาทหนึ่ง
ยะถาวาริวหาปุราปริปูเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
แอดอย่าลืมตามหวยพม่าตอนเย็นค่ะพี่กัญญา
อิชิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา
ประมาณห้าห้าถึงหกโมงเย็นค่ะ
จันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
ภาษาจีนเลย
สัพพีติโย วิวาชันตุสัพพะโรโค
สวัสดีนะคะสวัสดีทั้งร้อยสามสิบแปดท่านนะคะ
วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ไหน หกเนาะ หกมา <coughs> ไหนคุณปิมประพัฒน์ไง ปิมประพัฒน์แพทงวดนี้ปังปังสาธุนะครับ คุณบรรเจิดนะครับ สาธุด้วยนะครับ เมื่อกี้เขย่าเขย่าติ้วได้หกสี่ไม่หกสี่ก็หกเก้านะครับ ตอนนี้เลขทูปก็ได้เลขหกมา เอา
นี่อันนี้เข้าทูบนี้จุดที่ไหน
ธูปข้างในเลยค่ะพี่ สวัสดีทั้ง ร้อยหกสิบหก ท่านนะคะ เดี๋ยวก็มารอลุ้นตัวเลขงวดวันที่ สิบหก ไปพร้อมๆกันนะคะ เขย่า เซียมซี ก็เหมือน หกสี่ หกเก้า เนี่ยก็ออกมาหกอีกแล้ว
เนาะได้ตอนนั้นนานก็เดี๋ยว ตอนนั้นก็ได้
งวดนี้รวยๆปังๆนะคะ แอดขอบคุณมากค่ะ รวยๆปังๆไปพร้อมกันนะคะ คอมเมนต์หาย ก็มารอลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีทั้ง สองร้อยยี่สิบหก ท่านนะคะ บางครั้งแอดก็ไม่ได้ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ เพราะว่าบางครั้งคอมเมนต์มันหายไปนะคะ มองไม่เห็น คอมเมนต์ไม่ขึ้น อู้น่าจะเป็น หกสี่ เหมือนเขย่าเซียมซีเลย คอมเมนต์หาย สวัสดีค่ะ แอดเสียงหวานมาก เสียงหวาน งวดนี้ขอเฮงๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เฮงๆไปพร้อมกันนะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขสี่นะคะ แค่ได้ติดตามก็สุขใจแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่กัญญาพัก สวัสดีทั้งสามร้อยเก้าคนนะคะ เอาปังๆเลยนะพี่งวดนี้
อืมไม่ได้จุดสักทีเลย
เอาสามตัวตรงเลยนะคะ <laughs>
ตัวตรงเลย
ถ้าเป็นการไลฟ์สดก็ธูปก็อาจจะนานหน่อยนะคะ ถ้าแอดทำคลิปนะคะ เพราะมันจะสั้นๆ เพราะแอดตัดตัดออกบ้างนะคะ เฮงๆรวยๆจ้า เฮงๆรวยๆไปด้วยกันนะครับแอด ขอบคุณค่ะพี่สมพร เลขที่ออกตุ๊ดตุ๊ด <laughs> ตอนนี้แอดก็มาจุดธูปอยู่ที่วัดเลยนะคะ ขอให้เป็นหกสี่เก้า หนูว่าน่าจะใช่นะคะพี่กัญญา สวัสดีทั้งสามร้อยเจ็ดสิบท่านนะคะ งวดนี้ผมชอบสี่หกสี่เก้า หนูก็ชอบสี่หกสี่เก้านะ รวยรวยครับ สวัสดีนะคะ พี่บักคำผาน พี่สมพร
มีของพี่ช่องไหนเนี่ย
ช่องก้อยชาแนลค่ะ
อ๋อ Channel
ไปดูไหมคะ <laughs>
ผมชอบผมดูหลายช่องกันนะติดตามเยอะ
ดูดูช่องไหนบ้างอะคะ
ดูส่วนมากจะเป็นพวก
สวัสดีค่ะ พี่สมใจ
พวกตกปลาพวกคลิปเที่ยวพวกคลิปหัวหวยอะไรพวกเนี้ยติดตามผมก็ติดตามเยอะ
อ๋อค่ะ สวัสดีทั้งสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดท่านนะคะ ตัวที่สองน่าจะเป็นเลขสี่นะคะ แต่ขาดหายไป มันเลยเหลือเป็นเลขหนึ่ง ของพี่ได้เลขอะไร
ยังไม่เพิ่งเห็นหัวหน่อยเดิม แต่ผมเข้าไปดูก้อย Channel ใช่ไหม
ค่ะ ภาพและเสียงชัดมากครับพี่ ตัวที่สอง ตัวที่สองเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ
ที่ของเรามันไม่ค่อยชัด
เลขของพี่น่าจะเป็นเลข ไม่แน่ใจ
เหมือนเลขเจ็ดไหม
สวัสดีทั้ง สี่ร้อยแปดสิบหก ท่านนะคะ ถ้านานก็ออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะคะพี่จะได้เห็นตัวเลขครบทั้งสามตัวเร็วๆนะคะ หกหนึ่งห้า หกหนึ่งห้าเหรอคะ รอหวยพม่านะ หวยพม่าตอนเย็นนะคะ ประมาณห้าถึงหกโมงค่ะ หกหนึ่งแปด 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 เห็นเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะตรงกลาง ไม่เป็นไรค่ะ แอดรอได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เลขอะไรเนี่ย
เจ็ดค่ะ น่าจะเป็นเจ็ด
อ๋อเลขหนึ่ง
หกหนึ่งสอง หก หกหนึ่งเจ็ด หนูก็ว่าน่าจะเป็นหกหนึ่งเจ็ดค่ะ แต่มองมองทีแรกนะคะ ตัวกลางอ่ะเหมือนจะเป็นเลขสี่นะคะ แล้วก็ค่อยๆจางหายไปเหลือเป็นเลขหนึ่ง
ดีไม่ได้ขายของวันนี้เซลล์อะ
สวัสดีทั้งห้าร้อยสามสิบเอ็ดท่านนะคะ ขายอะไรอยู่พี่
เซลล์เป๊ปซี่
อ๋อค่ะ <chuckles>
<laughs> เซลล์
มาที่นี่บ่อยไหมคะ
อืมผมวิ่งอยู่ร้านฝั่งตรงข้ามไหมแต่ว่ามาทุกอาทิตย์แต่ไม่เคยได้แวะมาเลยไงเพิ่งแวะครั้งแรก
อ๋อ อ๋อค่ะ
เห็นเขาบอกว่ามีเลยเลยแวะเพราะว่าผมก็ไม่ได้ถาม
แม่นมากนะคะ หนูมาทำคลิป ทำคลิปอะ เข้า หนูมาทำสี่ สี่ครั้งค่ะ เข้าสองครั้ง แต่มาอีกครั้งหนึ่งหนูไม่ได้ หนูไม่ได้ทำคลิป หนูมาเขย่าเอาก็เข้านะคะ
เนี่ยผมเขย่าได้เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดขึ้นมา
หวยอะไรคะ
สงสัยมีแววจะเป็น
ไม้
ยะถา วาริวหาปุราปริปูเรนติสาครัง
ไปแล้วจ้า
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
หกหนึ่งเจ็ดนะคะ
อิจิตังปัตถิตังตุมหัง
ตอนทีแรกๆตัวกลางเป็นเลขสี่นะคะแล้วก็จางหายไป
ขิปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถา
หวยไอ้ไข่ค่ะ ค่ะนี่หวยหวยไอ้ไข่นะคะจะเอาไปซื้อเป็น
มณิโชติระโส ยะถา
หวยฮานอยก็ได้นะคะหรือจะซื้อเป็น
สัพพีติโย วิวาชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโก
หวยรัฐบาลก็ได้นะคะงวดประจำวันที่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ เลขก็ออกมาครบทั้งสามหมายเลขแล้วนะคะ
ภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน
แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ
สุขัง พลัง
แอดขอไปก่อนนะคะ